ผมจะเล่าให้ฟัง คืนนั้นฝนตกหนักมาก ผมกับเพื่อนชื่อไอ้เบิ้ม ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านหน้ามอ bangsaen กะจะไปหาอะไรกินกันแถวหาดวอน ผมจำได้แม่นเลย ทางเปลี่ยวมาก ไฟถนนก็เสียเป็นช่วงๆ ไอ้เบิ้มมันก็ปากดี บ้านผีอะไรวะ ไม่เห็นจะน่ากลัวเลย ยังไม่ทันขาดคำ ลมก็พัดแรง หวิวหวิว ผมขนลุกซู่ เราสองคนมองไปที่บ้านหลังเก่าๆ หลังหนึ่ง มันมืดสนิท แต่เหมือนมีคนยืนอยู่ตรงหน้าต่างชั้นสอง เฮ้ย นั่นใครวะ ผมถามเบิ้ม เบิ้มมันเบ่ง ไม่มีอะไรน่า เสียงกรี๊ดแหลมสูงดังมาจากในบ้าน กรี๊ดแบบทรมานสุดๆ เราสองคนตัวแข็งทื่อ แล้วประตูบ้านก็เปิดออกเองช้าๆ ผมเห็นเงาดำๆ คล้ายคนแก่เดินออกมา ไปเหอะเบิ้ม กูไม่ไหวแล้ว ผมรีบบอก เราบิดมอเตอร์ไซค์แทบคว่ำ กลับหอแทบไม่ทัน คืนนั้นผมนอนไม่หลับเลย เช้าวันรุ่งขึ้น ผมไปถามป้าที่ขายข้าวหน้าปากซอย ป้าแกบอกว่าบ้านหลังนั้นมีคนตายโหงเมื่อหลายสิบปีก่อน แล้วก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปอยู่อีกเลย สรุปคือ อย่าปากดีแถวบางแสนตอนกลางคืนนะครับคุณผู้ชม เพราะบางทีสิ่งที่คุณไม่เห็นก็ไม่ได้แปลว่ามันไม่มีอยู่จริง